สมัยก่อนที่อยู่เนี่ยค่ะเล็กๆเนี่ยอย่างต้นลำพูเนี่ยนะคะตกคืนก็จะมีหิ่งห้อยจนกระทั่งมีคนเขาพูดว่าถ้าเราล่องเรือมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะมาถึงโค้งน้ำโค้งน้ำตรงเนี้ยถ้าเห็นหิ่งห้อยแวบๆแวมๆแถวเนี้ย ก็แปลว่าถึงบางลำพูแล้ว ตายหมดค่ะเพราะว่ามันไม่มีใครใส่ใจไงฮะไม่ได้ดูแลเพราะงั้นตอนนี้ถึงต้องกั้นเขื่อนให้มีน้ำขึ้นน้ำลงเขาจะอยู่เป็นแบบครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยค่ะค่ะเพราะรากเขาจะได้ ได้อยู่ได้ค่ะ การทำบุญเลี้ยงพระนี่ก็เป็นวัฒนธรรมเป็น ประเพณีดั้งเดิมของคนไทย ซึ่งกับวัดเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกัน แล้วก็วัดที่เราจะนิมนต์พระเนี่ยก็จะเป็นรอบๆบางลำพูนี่หมดนะคะ
ที่นี่ทำประจำ
อืม
และทุกๆเดือนวันอาทิตย์ที่สามของเดือนจะทำประจำ
ประจำเลยเหรอคะทำมากี่ปีแล้วคะ
ประจำเลย ฮะ
ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ยทำบุญที่นี่อะคะ
โอ้โหตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ตั้งสวนเนี่ย
ตั้งแต่ตั้งสวนเลยเหรอคะ
เออปีมันเป็นกิจกรรมของคน ของพวกผู้สูงอายุด้วยของประชาคมบางลำพูเรา เนี่ยก็ร่วมความร่วมมือจากเนี่ยจาก ชาวบางลำพูทั้งหมดตั้งแต่แยกบางลำพูเนี่ยมาเลยทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่แยกบางลำพูเนี่ย
เหรอคะ
บางทีก็พวกถนนข้าวสารเขาก็มาร่วมด้วย
ยี่สิบกรกฎาคมสุริยาเยี่ยมยอแสง